ตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะครับก็จะได้แรงหนุนจากปตท True เอส ซี บี แล้วก็ ดี แท็ก นะครับเป็นหุ้นเด่นๆนะครับอ๋อมีอีกตัวหนึ่งก็คือปตทสผด้วยที่วันนี้ส่งผลบวกกับ SET Index นะครับให้ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ร่วมๆแปดจุดเหมือนกัน ส่วนที่กดตลาดนะครับก็มีไม่มากนักนะครับเป็น บี ดี เอ็ม เอส เป็น Advance เป็นต้นนะครับแต่ละตัวก็ส่งผลลบสักประมาณ ศูนย์จุดสาม จุดเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่เยอะวันนี้มีหุ้นขึ้นมากกว่านะครับแล้วก็หุ้นตัวใหญ่ๆขึ้นกันหลายตัวนะฮะเดี๋ยวจะลองต่อสายพูดคุยกับนักวิเคราะห์ดูเพื่อมาประเมินภาพของตลาดระยะต่อไปคุยกับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมนะครับจากเอเชียพลัสสวัสดีพี่เทิดครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะคาดการณ์ตลาดไหวไหมครับเพราะว่าคืนนี้เนี่ยมันจะมีวาระสำคัญนะฮะ
ครับผมใช่ครับ ก็จริงๆถ้ามองภาพนะครับ ก็ดูเสียงส่วนใหญ่ก่อนนะครับว่ามองภาพผลการประชุม
ครับ
เอฟ โอ เอ็ม ซี มายังไงก็ยังเห็นว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าผลออกมานะครับ มันก็เป็นไปได้สองอย่างก็คือว่าคงตามคาดนะครับหรือไม่ก็ปรับขึ้นไปเลย
อืม พลิกมาขึ้นอ่า
นะครับ ทีนี้ดูผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับว่าถ้าคงตามคาดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็มองว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
ถ้าไปดูตลาดในต่างประเทศนะครับ ในส่วนของดาวโจนส์นะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของตลาดในภูมิภาคเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
เราเห็นว่ามีการปรับตัวขึ้นมานะครับ สอดรับกับภาพความคาดหมายนะครับ ว่าจะไม่มีการปรับขึ้นในอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไประดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าออกมาเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะ
อ่าฮะ
ถูก sell on fact เนี่ยผมเชื่อว่ามีนะครับ แต่ว่าอาการของ sell on fact เนี่ยมันคงจะไม่ได้ทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงแบบรุนแรงอะไรมากมายนัก นะครับ ก็คิดว่ามี sell on fact ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่แรงนะครับ แต่ถ้าเกิดอีกเคสหนึ่งนะครับ คือออกมาแล้วปรากฏว่าผลเนี่ยมันผิดจากที่คาดก็คือมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเคสแบบนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นอะไรที่เป็นความเสี่ยงที่มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามองผลคืนนี้นะครับ
อืม
ก็ออกมาได้สองทางนะครับ แต่ว่าไม่ว่าสองทางนี้นะครับ ผลเนี่ยออกมากับตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมไม่ไม่ค่อยจะมองเป็นเชิงที่เป็นบวกเท่าไหร่นะครับ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ย ถ้ามามองกันในข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งนะครับ คือเรื่องของตัว valuation นะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามองที่ราคาปิดนะครับ
ครับ ครับ
ค่า current P ของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันแตะประมาณสัก สิบหก เท่านะครับก็เลยบอกว่าในโซนที่เกิน
อือฮึ
หนึ่งพันสามร้อย แปดสิบ ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะเริ่มให้ภาพตัว
ครับ
upside ใน short term นะฮะที่ดูแล้ว limit หน่อย
อ่าฮะ
นะครับเพราะนั้นก็คงต้องยอมรับสภาพตลาดที่อาจจะดูอึดอัดนะครับในในในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม อ๋อชินแล้วฮะเราอึดอัดมานานพักใหญ่ๆแล้ว
ครับผม
แล้วลงทุนยังไงดีฮะ
ครับถ้ามองภาพการลงทุนกลยุทธ์ช่วงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่ามีอยู่สองส่วนส่วนแรกก็คือว่ายังเน้นหุ้นประเภทที่เป็น
ครับ
High Dividend อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับช้อยที่เป็นไปได้ก็คือโอกาสที่จะเห็นประโยชน์ที่จะมาจากตัวมาตรการภาครัฐ
ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าหลังจากที่ภาครัฐออกมาตรการมาเนี่ยนะครับเราก็มองภาพว่าถ้าเป็นตัว macro economy เนี่ยนะครับ
ครับ
คิดว่าไตรมาสสามเนี่ยเป็น bottom ละนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเริ่มดีขึ้นในช่วงไตรมาสสี่นะครับเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
ดีขึ้นจากกลุ่มไหนนะครับเราคงไปโฟกัสในหุ้นกลุ่มนั้นนะครับที่เห็นขึ้นมาเนี่ยแน่ๆเนี่ยคงเป็นพวกรับเหมาหรือพวกวัสดุก่อสร้างนะครับอันนี้คงจะส่วนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นส่วนของพวกที่หวังผลพลอยได้ที่มาจากตัวการบริโภคที่ดูดีขึ้นนะครับก็อาจจะไปโฟกัสในกลุ่มพวกเช่าซื้อบ้างนะครับหรือว่าแบงก์ที่ทำ
อืม ครับ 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 อืม
เอส เอ็ม อี ที่มีนโยบายส่วนหนึ่งเนี่ยก็มา
ครับ
support
ครับ
นะครับ
ไอ ซี ที ยังชอบอยู่ไหมฮะ
ไอ ซี ที นะครับผมคิดว่าคงเป็นอะไรที่ selective นะครับภาพรวมเนี่ยผมว่ายังโอเคอยู่นะครับเพราะว่ายังไงก็มีเรื่องของตัว
ครับ
quarter สี่เนี่ยยังเป็นอะไรที่น่าจะเป็นช่วงที่เป็น
สี่จี
high season ของตัว sector นี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีการเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่
ครับ ครับ ครับ
ครับของ Apple เพราะฉะนั้นก็คิดว่าตรงนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ยังมีประเด็นหนุนอยู่นะครับส่วนการประมูล
อ่า
สี่จี เนี่ยก็ยังคงจะเกิดขึ้นเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ดูว่า
อ่าฮะ ครับ
ไอ ซี ที เนี่ยยังคงเป็นอะไรที่ดูดีอยู่เพียงแต่ว่าใน
ครับ
short term เนี่ยมันมีประเด็นเข้ามารบกวนในเรื่องของ
Advance นะฮะ
โอกาสที่จะเกิดคดีฟ้องร้องนะครับเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายกันในกลุ่มพวกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีช่วงนี้เข้ามาในช่วงระยะเวลาแบบสั้นๆแต่ผมก็มองว่าสุดท้ายเนี่ยก็คงจะดูว่าการพิจารณาเรื่องคดีพวกนี้เนี่ยนะครับคงเป็นอะไรที่ใช้เวลายาวนานนะครับเพราะว่าจะไปเรียกร้องค่าเสียหายคงต้องผ่านกระบวนการฟ้องร้อง
อืมครับผม ครับ ครับ อ่าฮะ ยาว ครับ
นะครับซึ่งเรื่องพวกนี้คงกินเวลาที่ยาวนานมากซึ่งผมว่าสักพักหนึ่งเนี่ยประเด็นพวกนี้คงค่อยๆผ่อนคลายไปนะครับการปรับตัวลดลงมาเนี่ยก็ยังมองเป็นโอกาสอยู่เพราะว่ายิวพวกนี้ยังสูงอยู่นะครับ
ครับ ครับ อืม อ่าฮะ ใครถืออยู่ก็ถือต่อไปอย่างนี้เหรอครับ
ผมเชื่อว่าราคาแบบนี้ยังควรที่จะถือต่อฮะเพราะผมก็ยังเชื่อในเรื่องของ
ครับ
dividend yield ที่มันคุ้มค่าอยู่
ครับ แต่หลายคนกังวลว่าถ้าถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาจริงเนี่ยมันกระทบกับหุ้นเยอะเขาประเมินกันตัวเลขระดับ สามสิบ บาทต่อหุ้นเลยฮะ
ครับก็อันนั้นคือเป็นอะไรที่เป็น worst case มากๆนะครับเพราะว่าการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันมีตั้งแต่ตัวสรรพสามิตนะครับมีตั้งแต่ตัว revenue sharing นะครับแล้วก็ตัว
อ่าฮะ
roaming นะครับแต่ว่าตัวหนักๆเนี่ยอย่างเช่นตัวภาษาภาษีสรรพสามิตเนี่ยนะครับผมมองว่าเอ่อมันมันเป็นเหมือนกรณีที่
ครับ
ทางภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
การใช้จ่ายพวกนี้ยังเท่าเดิมนะครับ
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่ามีการสลับตัวองค์กรที่ถูกจ่ายแค่นั้นเองนะครับจาก
ครับ
ที โอ ที เรื่องของสัมปทานไปที่สรรพสามิตเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าถ้ามองเรื่องประเด็นความเสียหายอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากก็ได้
ครับ ครับ
นะครับ
เราเจอภาวะตลาดอึดอัดกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว หรือไม่ก็เป็นภาวะตลาดขาลงเลย อะไรจะเป็นตัวปลดล็อกให้หุ้นไทยจะกลับขึ้นไปได้ครับ หรือเรามองว่าในระยะสั้นๆนี้ยังไม่มีโอกาส
ครับก็ผมมองว่าโอกาสเนี่ยยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่รอให้เรื่องของมาตรการต่างๆที่มีออกมาเนี่ย
ครับ
มันเริ่มแสดงผลออกมาในเชิงที่เป็นเป็นทางบวกก่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่า
ครับ อืม
มาตรการต่างๆที่ขับเคลื่อนออกมาตอนนี้นะครับ short term เนี่ยคงเป็นกระแสก่อนนะครับแต่ว่าเมื่อเม็ดเงินมันลงไปเนี่ยเราก็เชื่อว่าไตรมาสสามมันน่าจะเป็น
ครับ
bottom นะครับเมื่อเห็นการเริ่มฟื้นตัวใน
ครับ
quarter สี่เนี่ยผมคิดว่าสัญญาณตรงนั้นที่เข้ามานะครับก็น่าจะทำให้เห็นภาพตัวโดยรวมที่มันดูดีขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆถ้ามองต่อเนื่องนะครับในช่วงปีหน้าเนี่ยนะครับเราก็มองว่าเศรษฐกิจก็น่าจะเริ่มเห็นการเติบโตเพราะว่าฐานที่ต่ำในปีนี้นะครับอย่างปีนี้เนี่ยเราเราปรับใหม่นะครับกลายเป็นตัว
ครับ อ่าฮะ
สองจุดเจ็ด นะครับแล้วปีหน้าเนี่ยก็โตประมาณสัก
ครับ
สามจุดเจ็ด สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าด้วยช่วงเวลานะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยเยียวยาทำให้เรากลับขึ้นมาได้ครับ
ครับ ต่างชาติเริ่มซื้อให้เห็นบ้างแต่หลักยังไม่เยอะเรามองว่าจะเป็นสัญญาณการกลับมาหรือยังหรือว่าเป็นการซื้อชั่วครั้งชั่วคราวเฉยๆครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นการซื้อสลับขายในช่วงสั้นๆจะมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูตัวเลขสถานะการ
ครับ
net sell เนี่ยถ้ามองภาพใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
ก็ยังกลายเป็น sell อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมดูว่ายังไม่น่าจะเห็นแรงขับเคลื่อนตัวนี้เข้ามานะครับซึ่งตรงนี้แหละครับก็น่าจะเป็นเหตุผลนั่นหนึ่งซึ่งทำให้รู้เราอยู่ในภาวะที่อึดอัดกันอยู่นะครับเพราะว่าแรงขับเคลื่อนตลาดเนี่ยยังเป็นกลุ่มนักลงทุนที่อยู่ในบ้านเราล้วนๆ
อืม อ่าฮะ อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีทั้งพอร์ตโบรกเกอร์อะไรที่เข้ามาในช่วงที่หุ้นขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เห็นการขึ้นไปแล้วก็ถูกเทในช่วงเวลาสั้นๆได้
ครับ
นะครับ
อ่ะสุดท้ายครับ เอาบนฐานข้อมูลปัจจุบันที่ที่เราเห็นแล้วตัวเลขที่เป็น fact เนี่ยนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเราอย่าเพิ่งไปนับมัน ถ้าจากข้อมูลณวันนี้ปีหน้าพี่เทิดมองว่าจะสดใสไหมครับหุ้นไทย
ครับ ก็ปีหน้าผมมองภาพตลาดในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าถ้ามอง อี พี เอส growth ในปีหน้าเนี่ยเรามองว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับถ้าโต สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็แปลว่า อี พี เอส ปีหน้าน่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ
อ่าร้อยเอ็ด
ถ้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยต่ำสุดค่า พี อี ที่เราให้ประมาณ สิบห้า สิบห้าจุดห้า เนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ควรจะเห็นอะไรที่แตะระดับ หนึ่งพันห้าร้อยขึ้นไปได้
อ่าพันห้า
นะครับถ้ามองปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็ผมมองภาพ
อืมครับ ครับ
long term เนี่ยยังดูดีอยู่นะครับเพียงแต่
ครับ
short term ยังเป็นภาวะอะไรที่ยังอึดอัดต่อไปนะครับ
โอเค ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับพี่เทิดครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมุมมองของคุณเทิดศักดิ์จากเอเชียพลัสนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อวันพรุ่งนี้ครับ เมื่อมีความชัดเจนของเฟดแล้วตลาดหุ้นไทยจะเลือกทางไหน เพราะว่ามุมมองของผู้จัดการกองทุนกับมุมมองของนักวิเคราะห์ดูเหมือนว่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ทางบลจ.บัวหลวงมองในเชิงบวกมากกว่า ขณะที่ทางคุณเทิดศักดิ์จากเอเชียพลัสมองว่าถึงไม่ขึ้นดอกเบี้ยจริงขึ้นก็ขึ้นได้ไม่เยอะนะครับ และถ้าหากว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยมาเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดตอบรับในเชิงลบได้อยู่พอสมควรด้วย ก็ว่ากันไปนะครับ พรุ่งนี้ตลาดจะเฉลยเอง เราพักกันครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้ายังมีประเด็นข่าวสารด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจและข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนมาฝากครับ